สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกกับคุณลุง กำลังมาเตรียม งานการประชุมนะคะ ทำไมมัน ทำกัน ช่วยกันไปเด้อสองคนตายาย ตอนนี้ก็ นี่แหละนะคะกำลังเตรียม สถานที่ ให้ดู วันนี้ยังไม่มีใครช่วยนะคะ ทำกันเองสองคนตายาย ตอนนี้คุณลุงก็กำลังกวาดอยู่ข้างนอกนะคะ
ได้ก่อนครับ โกรธครับ
ตอนนี้ป้ากับลุงกำลังเตรียมที่จะมีการอบรมนิดหน่อยนะคะ วันนี้จะเป็นการอบรมกลุ่มเล็ก ของกลุ่มผู้นำนะคะ แต่ว่าไม่มีใคร มาเตรียมสถานที่ให้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุณลุงก็ อบรมทั้งวัน เมื่อวานนี้ก็ประชุมทั้งวันนะคะ วันนี้ก็ ก็เลยต้องมาเตรียมสถานที่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวป้าก็จะทำ จันทร์คนหาดลา เส้นทางหัวใจ จำปาดงจะไปให้สุด สู้สู้ ตายายสู้สู้ นี่นะคะ ป้ากับลุงตากับยายก็พากันมาเตรียมสถานที่นะคะ ก็ อ่ารอนะคะรอรอ อะไรเนี่ย มาแล้วนะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์ เตรียมเตรียมอยู่จ้า ตอนนี้ก็ เรากำลังเตรียม สถานที่เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรนะคะ